ต่อมานะครับเป็นส่วนของเรื่องของ adverb คำกริยาวิเศษนะครับ adverb คืออะไร adverb คือคำกริยาวิเศษที่ใช้ทำหน้าที่ขยายคำกริยาเพื่อให้รายละเอียดเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับอากัปกริยาต่างๆนะครับ หน้าที่ของ adverb เนี่ยนะครับเราสามารถแบ่งได้ให้เข้าใจง่ายๆคือสามส่วนด้วยกันลำดับที่หนึ่งคือขยาย verb นะครับขยายกริยาอย่างที่สองคือขยายคำคุณศัพท์นะครับขยาย adjective แล้วก็อันสุดท้ายคือขยายคำกริยาวิเศษด้วยกันในประโยคก็คือขยาย adverb ด้วยกันเองนั่นแหละครับประเภทของ adverb นะครับเรามารู้จักแล้วก็เรามารู้จัก adverb กันแล้วเนี่ยเราต้องสามารถแบ่งได้ว่า adverb เนี่ยมีกี่ประเภทนะครับประเภทที่หนึ่งที่เราจะมานำเสนอกันวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันคือ adverb of degree นะครับ adverb of degree เป็นคำกริยาวิเศษที่บอกระดับและบอกการเน้นย้ำใช้บอกการกระทำว่าแค่ไหนหรือระดับไหนนะครับคำกริยากลุ่มนี้เนี่ยจะขยายคำคุณศัพท์และขยายตัวมันเองนะครับตัวอย่างเช่น pretty ค่อนข้างมากนะครับ a bit ค่อนข้าง a lot มาก extremely อย่างมาก quite ค่อนข้าง too มากไป terribly จริงๆ slightly ค่อนข้างหรือ very ที่แปลว่ามากนะครับตัวอย่างเช่น it's pretty hot today it's pretty hot today นะครับอากาศค่อนข้างร้อนวันนี้หรืออย่างที่สอง she speak a lot at school she speak a lot at school หล่อนพูดมากที่โรงเรียนนะครับตำแหน่งการวางก็คือจะวางระหว่างประธานและกริยาแต่ถ้าไปขยาย adjective เนี่ยหรือ adverb ก็จะวางข้างหน้า adjective หรือ adverb เลยนะครับต่อไป adverb of times adverb of time คือคำกริยาวิเศษที่บอกเวลาใช้บอกการกระทำว่าเกิดเมื่อไหร่หรือเกิดขึ้นอย่างไรหรือบ่อยแค่ไหนนั่นเองนะครับตัวอย่างคำในในประเภทนี้ก็คือ yesterday today tomorrow already lately finally still early late now soon และก็ yet นะครับตัวอย่างประโยคเช่น He came here yesterday. He came here yesterday. เขามาที่นี่เมื่อวานนี้หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง They will leave tomorrow. They will leave tomorrow. พวกเขาจะไปพรุ่งนี้นะครับตำแหน่งการวาง adverb ตรงนี้จะวางอยู่ท้ายประโยคเป็นส่วนใหญ่นะครับตามตัวอย่างที่บอกไปต่อมาเป็น adverb of manners adverb of manner จะเป็นคำวิเศษคำกริยาวิเศษบอกอาการใช้บอกการกระทำว่าเกิดขึ้นอย่างไรนะครับเกิดขึ้นอย่างไร ตัวอย่างคำในกลุ่มนี้เนี่ยเช่นคำว่า fast quickly carefully well gently loudly นะครับ ตัวอย่างเช่น we speak loudly we speak loudly พวกเราพูดอย่างดัง หรือ they cry quietly they cry quietly พวกเขาร้องไห้อย่างเงียบๆนะครับ ตำแหน่งจะเห็นได้ว่าจะวางส่วนส่วนใหญ่เนี่ยจะมักจะวางหลังกริยาแท้ในประโยคนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยก็วางหลังกรรมก็ได้นะครับ แต่ตัวอย่างที่ยกให้มาเนี่ยเราวางหลังกริยาแท้นะครับ ลำดับที่ สี่ ประเภทที่ สี่ คือ adverb of place ก็คือคำกริยาวิเศษบอกสถานที่ใช้บอกการกระทำว่า เกิดที่ไหนนะครับ ตัวอย่างของคำในกลุ่มนี้คือ here there far away back behind in out inside และ outside ครับ ตัวอย่างเช่น I live here I live here นะครับ ฉันอาศัยอยู่ที่นี่ หรือ Missus Thomas is out Missus Thomas is out คุณโทมัสไปข้างนอก จะเห็นได้ว่าตำแหน่งการวางมักจะวางหลังกริยาแท้ หรือหลังกรรมของประโยคนะครับ Adverb ในประเภทที่ ห้า ได้แก่ adverb of frequency นะครับ เป็น adverb ที่บอกถึงความถี่นะครับ บอกการกระทำว่าเกิดขึ้นบ่อยแค่ไหนนั่นเอง ตัวอย่างของคำเช่น always usually often normally occasionally sometimes seldom rarely หรือ never นะครับ ตัวอย่างประโยคเช่น he always runs in the morning she he always runs in the morning เขาวิ่งตอนเช้าเสมอ หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง she never sings at home she never sings at home หล่อนไม่เคยร้องเพลงที่บ้านเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าตำแหน่งในการวาง adverb จะวางระหว่างประธานกับกริยานะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างของ adverb อย่างคร่าวๆ ที่นักศึกษาจำเป็นต้องเรียนรู้นะครับ อาจจะมีความมึนงงสักนิดนึง แต่เชื่อว่าถ้าหากได้ทบทวนแล้วทำให้นักศึกษาจะเข้าใจเรื่องของ adverb มากขึ้นครับ